กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง Tomza Panning Show มารายงานตัวครับผมมาพ่อแม่พี่น้อง ได้ตีซับเหงื่อมาแล้ว <laughs> กินของเผ็ดของนี่เนาะพ่อแม่น้อง เวลามันเผ็ดจัดแล้วมันเหงื่อกระแตกเนาะ ยิ่งเป็นหน้าห้อนน้ำซ้ำห้ายพ่อแม่พี่น้องขออนุญาตเอามะนาวออกก่อนนะ ตำซั่วแซลมอนดองพ่อแม่พี่น้อง ใส่สตอด้วยเนาะ โอ้สตอ ตำซั่วแซลมอนดอง หมูกรอบชาชู อืม อืม ปอดป่อแม่พี่น้อง ซื้อมาแล้วก็มาดองเองป่อแม่พี่น้อง อืม ผักบุ้งนา ไปเก็บเองเฮาหูแรงป่อแม่พี่น้องกว่าจะแดมันปลอด ปลอดภัยนะ งามขนาด <laughs> เลยเก็บมาแบบยาวๆเลย หมูกรอบชาชูนี่ก็โอ้โหสุดยอด หนังกรอบเนื้อนุ่ม อืม อื้อหือ อืม หนังกรอบเนื้อฉ่ำขนาด ชอบขนาดพ่อแม่พี่น้องแบบจี้นะ หนังกรอบๆจิ้นช่ำๆบ่แห้งบ่เหนียว อืม อืม อื้อหือ ไปหลู่ตั๊กแตนกิน ก่อนไปเก็บนี่ก็ตั๊กแตน เสียมหนอง อื้อหือ ฉ่ำ อืม ต้องกินกูกันนะ <laughs> เดี๋ยวมันจะเหลือมันสักชิ้นประมาณพี่น้อง อืม อือหือ เห็นบ่มา อือขออนุญาตประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อยซีชีเป็นจิ้นเนื้อ เอามาแล้วเข็น อืม สุ่มก็สายไฟพอแล้วจัดเหมือนละก้าเข็นเนี่ย อ๋อมันหวานทำ หวานฉ่ำนะเข็น อ่ะ ข้างบนนี้ มันกินง่ายล้ำนกชอบผมไม่พี่น้อง ตับนี่นะโอ้ย ชัมโบ ต้มชอบผักตี้ไปเก็บเอง ต้มชอบผักตี้เฮาฮู้ว่า มันอยู่แต่แดแรงตี้มาอีเนี่ยเนาะ ผักกันจองเอ้ยหยังเอ้ย เก็บมาใหม่ๆ ปลอดสารแหล่งธรรมชาติ บ่ใจ้ว่าไปเก็บในแหล่งตี้หญ้าแห้งเหี่ยวอาบหญ้าไปนะ อันนั้นก็บ่แนะนำเน้อเนาะพ่อแม่พี่น้อง จ้วยได้นักป้อแม่พี่น้อง ตี้ซับเหงื่อนี่นะ แทบจะบ่ได้เจ็ดเลยป้อแม่พี่น้อง เออ เอาละป้อแม่ปี้น้อง ลำ แซลมอนซื้อมารอบนี้แล้วป้อแม่ปี้น้อง ซื้อในมาปริมาณตี้นัก ถ้าเฮาซื้อกึ่งตั๋วหรือว่าอย่างเนี้ย ราคามันก็จะถูกกว่าเนาะ ถ้าเฮาซื้อนัก เอามาแบ่งมาต๋ำ ต๋ำ ส่วนต๋ำเรียบร้อยแล้วก็ตี้เหลือก็จะเอามาดองไว้เนาะป้อแม่ปี้น้อง ดองแบบเกาหลี ดองซีอิ๊วป้อแม่ปี้น้อง ก็จะออกหวานๆ เค็มๆ เนาะ หวานๆ เค็มๆ แล้วทีนี้เฮาก็มาต๋ำ รสชาติเผ็ดส้มเนาะป้อแม่ปี้น้อง ก็ ก็ต๋ำแล้วก็จิ้ม แล้วก็เอาไปคลุก แล้วก็จิ้มผ่อก่อนเน้อเนาะ เพราะว่า อ่า ตั๋วแซลมอนดองเนี่ยมันจะมีความหวานเค็มเนาะ ของ ของซอสซีอิ๊วเกาหลีเนาะป้อแม่ปี้น้อง ก็เอามาต๋ำรวมกั๋นผ่อ แล้วก็จิ้มรสชาติผ่อเนาะป้อแม่ปี้น้อง ผักเผิกไปเก็บมาธรรมชาติป้อแม่ปี้น้อง กิ๋นแล้วลำสบายใจ๋ กิ๋นแล้วฮู้สึกดีเนาะป้อแม่ปี้น้อง ผักบุ้ง ผักบุ้ง <laughs> ผักบุ้งนา ผักบุ้งบกป้อแม่ปี้น้อง ลำเหมาะขนาดเนาะ ก็โอเคผม คลิปนี้ คลิปนี้ก็ต้องขอตั๋วลำลาไปก่อนเนาะ จะใดก็ดูแลรักษาสุขภาพกั๋นตวยเนาะป้อแม่ปี้น้อง หน้าฝนปี๋นี้ก็มาแบบฉ่ำๆ เลยฝน ก็หมั่นออกก๋ำลังก๋ายกั๋นตวยเนาะป้อแม่ปี้น้อง สุขภาพดี อะหยังก็ดีต๋ามมาเนาะป้อแม่ปี้น้อง Tomzaก็ต้องขอตั๋วลำลาไปก่อน ปะกั๋นคลิปหน้าครับ กราบสวัสดีครับผม